มันเป็นเรื่องที่เราต้องเป็นคนกลางใช่ไหมครับ ครับ
กลางได้ตลอดเหรอ
คนกลางเพราะว่า ใช่ตลอดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องภายในประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมอธิบายว่าผมต้อง เข้าใจ
อืม
ความคิดเห็นของคนไทยและคนไทยทุกฝ่ายนะฮะ
นั่นสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝ่ายเดียวนะ
ใช่อืม
ต้องพูดกับทุกคนนะฮะเข้าใจความคิดเห็นของทุกๆคนนะครับ
ใช่ อืมอืม
แล้วก็คนไทยด้วยต้องเข้าใจความคิดเห็นของเรา
ใช่
ของประเทศของของประเทศ
ครับ
ยุโรปสหรัฐและจีนด้วยนะครับ
ครับอืมครับท่านทูตฟอร์ล่ะงงไหมตกใจไหมแล้วคิด
ตกใจไม่ได้คาดหมายว่าจะมีการยึดอำนาจอีกทีนะทุกครั้งที่ผมมาทางนั้นที่เมืองไทยมีการยึดอำนาจผมไม่รับผิดชอบนะ
ทุกครั้ง
เกี่ยวไหม
เพราะเพราะท่านทูตมั้ง
แต่ครับ
แต่ว่าทุกครั้งที่มาประจำเมืองไทยจะมีการปฏิวัติใช่ไหม
แต่ผมจะเกษียณแล้วก็จะไม่มีปัญหาต่อไปนี้
เราจะไม่ทำไมใช่ไหม
เปลี่ยนที่ประเทศอะไรครับ
จะไม่ต้องกลับมา ไม่ได้คาดหมายว่า
ตกลงวันนั้นเนี่ยงงเหมือนกับท่านทูตจีนไหมว่าหนึ่งไม่ได้คาดการณ์มาก่อนสองพอเกิดแล้วมันเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนี้ได้ งงไหม
วันนั้นผมอยู่ที่อังกฤษนะฮะแล้วก็ต้องต้องวิ่งกลับมา
อ๋อแสดงว่าไม่รู้จริงๆ ไม่แสดงว่าไม่คาดการณ์จริงๆถ้าคาดนี่ต้องอยู่ในกรุงเทพเลย
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อไม่มันไม่ใช่อธิบายยากแต่เข้าใจยากจริงๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าโลกเราเปลี่ยนแล้วนะ
อืมครับ
โลกเราเปลี่ยนแล้วนะครับแต่เป็น ที่ทั้งที่ผมบอกแล้วนะเป็นเรื่องภายในประเทศเราต้องรู้ลักษณะของคนไทยใช่ไหมครับ
อ้าวก็พูดไทยก็ได้อยู่มาก็สามสมัยต้องเข้าใจคนไทยพอสมควร
ต้องคิดว่าอย่างไร ต้องพยายามเข้าใจนะครับแต่คนไทยต้องเข้าใจว่าโลกเปลี่ยนแล้วด้วยนะ